บางอย่างอาจมองไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้ เหมือนน้ำดื่มสิงห์ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงมั่นใจว่านี่แหละคือความสดชื่นที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับ ถ้าฐานความคิดที่ดีแน่นอนว่าย่อมนำไปสู่สังคมที่ดีได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของรายการคิดดีสังคมดี ซึ่งจะต้องนำสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับสถาบันหนึ่งในเรื่องของสถาบันพระปกเกล้าเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะรู้จัก เป็นสถาบันที่ผลิตบุคลากร เป็นระดับผู้บริหารระดับกลางระดับล่างนะครับแต่วันนี้ทางรายการก็จะนำเสนอรายการโดยหลักสูตรจากหลักสูตร ของสถาบันพระปกเกล้าหลักสูตรปปรนะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นปปรรุ่นที่ 26 ซึ่งหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงปปรรุ่น 26 นี้ก็ทาง ของปปรทางรายการก็จัดมาหลายรุ่นแล้วแต่ประเด็นที่น่าสนใจครับวันนี้โครงการดีๆของหลักสูตรปปรเนี่ยเรื่องของการพัฒนา อย่างยั่งยืนเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยืนเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าเกี่ยวข้องกับรายการคิดดีสังคมดีได้ยังไง วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องของปัญหาความเหลื่อมล้ำแน่นอนว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยถ้ามีเยอะเนี่ยสังคมไม่เป็นสุขสังคมเนี่ยไม่สงบแน่นอนวันนี้ประเด็นของบ้านราชดำรินะครับของ
ราชปาร
ราชปาร
ราชปารภ
กนะครับ ของสถาบันพระปกเกล้า ได้ ลงไปทำโครงการเรื่องของการจัดการปัญหาความเหลื่อมล้ำของชาวนาเพื่อการผลิตข้าวอย่างยั่งยืน ความเหลื่อมล้ำอยู่ตรงไหนแล้วทางบ้านราชปารก เข้าไปเคลียร์ปัญหายังไงวันนี้แขกรับเชิญก็ได้แก่คุณพิษณุสกุลโรมวิลาสนะครับแล้วคุณสมชายชีวโรจน์ฐานกูลนะครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านพิธีกร
ครับ ครับก็วันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องของ ประเทศไทยแน่นอนว่าเรื่องของเกษตรกรเรื่องของการปลูกข้าวก็มีมาแต่ดั้งเดิมยาวนาน
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีมาแต่ดั้งเดิมยาวนานแต่ว่าความเหลื่อมล้ำก็ยังเกิดขึ้น
ครับ
ครับ
แน่นอนว่าความเหลื่อมล้ำนี้ เราที่ไปที่มายังไงครับว่าบ้านราชปารกเนี่ยมาคุยกันแล้วเอ๊ะทำไม จึงมาจับในเรื่องของความเหลื่อมล้ำการผลิตข้าวอย่างยั่งยืนมีที่ไปที่มายังไงจึงเลือกประเด็นเรื่องนี้ว่ามันน่าจะเป็นเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เชิญเลยครับ
ครับขออนุญาตนะครับจริงๆผมมองว่าประเด็นของความเหลื่อมล้ำของชาวนาไทยเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ได้ยินมาตั้งแต่เราเด็กๆนะครับว่า
ครับครับ
ชาวนาเป็นกระดูกสันหลัง
ครับ
ของชาติ
ครับ
แล้วก็มีคำพูดที่ชอบพูดอยู่เรื่อยๆว่าทำไมยิ่งปลูกยิ่งจน
ยิ่งปลูกยิ่งจน
ยิ่งทำนายิ่งจน <laughs> ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าเอ๊ะจริงๆในส่วนเนี่ยเรากินข้าวทุกวัน
ครับ อืม
แล้วก็เกษตรกรของบ้านเราเนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจว่า สัดส่วนจำนวนมากเป็นชาวนา
ครับครับ ครับ
แล้วผมก็ตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาผมก็จะได้ยิน
ครับ อืม
คำนี้อยู่เรื่อยๆว่า
ครับ
ทำไมยิ่งปลูกยิ่งจน
ครับ
ทำนาไปเรื่อยๆจนไม่มีที่ดินทำกินไม่มีที่นาจะปลูก
ครับ อืม ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ต้องให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามาอุดหนุน
ครับ
ราคาอุดหนุนสารพัดอุดหนุนถูกต้องครับเราก็เลยมองว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่ของชาติเรา
สารพัดครับอืม ครับ ครับ
ถ้าเรามีโอกาสนะครับมีโอกาสแม้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆหรือว่ามีโอกาสที่จะนำเสนอนโยบาย
ครับ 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 ครับ
ส่งต่อให้กับภาครัฐเพื่อไปต่อยอดสำหรับรัฐบาลชุดนี้แล้วก็ชุด
ครับ ครับ
อนาคต
ครับแสดงว่าบ้านราชปรารภเนี่ย
ครับ
น่าจะมี สมาชิกบ้านเกี่ยวข้องเรื่องของข้าวด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ครับความจริงเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากฮะ
ค่ะ
ครับครับ
ในเวลาที่เราไปเรียนพี่พีก็เคยไปเรียนที่นั่นก็
ครับ ครับ
จะรู้ว่าแหมเวลาที่เราเรียนกันขนาดนี้ไม่น่าจะทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้นะ
ใช่ใช่
แต่เผอิญว่าท่านอธิบดีกรมการข้าวเนี่ย
อ๋อเป็นสมาชิกบ้านราชปรารภ
อยู่ในบ้านนี้ด้วย เราคิดว่าคงจะได้รับความสะดวกเรื่องการเข้าไปศึกษาด้านข้อมูล
<laughs> อืม ครับครับ
นะเพราะว่าถ้าไปศึกษาชีวิตชาวนาในช่วงเรียนเนี่ยเราคงจะ
เวลาไม่พอ
วงจรของการผลิตต่างๆเนี่ยการศึกษาคงไม่พอแต่เราได้รับการอำนวยความสะดวกด้านข้อมูล
ครับครับ อืม ครับ ครับ
จากกรมการข้าวเป็นอย่างมากเลย
ครับ ครับ
นะถึงได้ข้อสรุปบางอย่างออกมาได้ครับ
ครับครับแล้วตั้งต้นยังไงไปเจอว่ายังไงเนี่ยในเรื่องของ เจอปัญหา เรื่องของชาวนายังไง
ใช่ครับ จริงๆก็มาจากการที่ว่าพวกเราระดมความคิดกันก่อนนะครับระดมความคิดว่าเรามองว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยมันเรา
อ๋อ
ชัดเจนว่าเราจะทำเรื่องข้าวใช่ไหมครับเราก็เริ่มศึกษาในเรื่องของ
ครับครับ ครับ
Google เรื่องของข้อมูลต่างๆรวมถึงรับการสนับสนุนจากทางทีมของทาง
อืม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  ครับ อืม
อธิบดีณัฐกิจ
ครับ ครับครับ
นะครับให้ข้อมูลเราต่างๆแล้วก็พอที่เราศึกษาขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะมองเห็นว่าเฮ้ยจะน่าจะ
ครับ อืมอืม
มีปัจจัยหรือมีสิ่งที่น่าจะเป็นโจทย์
อืม ครับ อืม
ที่เราสามารถไปแก้ปัญหาให้เขาได้โดยที่เรามองว่ามี2-3ปัจจัยที่
ครับ ครับอืม
ถ้าเราทำได้ปัจจัย 2-3ตัวเนี่ยทำได้เมื่อไหร่เนี่ยเราน่าจะเป็นแนวทางแก้ปัญหาชาวนาได้
ครับ อืม แน่นอนว่าผมว่าคงจะไม่ได้หาคำตอบจากเอกสารอย่างเดียว
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
ครับ
มันต้องลงหน้างาน ทางกลุ่มเนี่ยมีโฟกัสไหมครับว่าจะเอาที่ไหนเป็นนำร่องที่เข้าไป
โอเค
ดูปัญหาหน้างานจริงๆว่ามัน
ครับ
ตรงกับเอกสารอะไรหรือเปล่า
ครับอย่างนั้นผมขออนุญาตอธิบาย
ครับครับ
ครับ
นะครับผมชี้แจงนิดนึงครับคือพอทีเราเริ่มเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็โฟกัสไปว่า
ครับ
แล้วแนวทางแก้ปัญหาควรจะเป็นอะไรบ้างจากการศึกษาจริงๆแล้วก็จะพบอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือการรวมกลุ่ม
อืม ครับ อืม อืม
นะครับกับเรื่องที่2คือการใช้เทคโนโลยี
ครับ ครับ
ผมย้อนความไปนิดนึงต่างประเทศนะครับต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีปัญหาต่างกับเรา
ครับ อืม อืม
ชาวนาของต่างประเทศเนี่ยเขาจะเป็นชนชั้นกลาง
อืมอืม
หรือแม้แต่ว่าหลายๆหลายๆรายเนี่ย
ครับ
เป็นผู้มีอันจะกิน
อืม
เราก็กลับไปมองว่าเขาทำไมถึงประสบความสำเร็จ
ครับ
อาชีพชาวนาของเขา
ครับ
เราก็มองว่าเขาถึงพร้อมทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องการทุนเงินทุนเครื่องจักร
อืม ครับ ครับ อืม
เทคโนโลยีการบริหารจัดการการตลาดอันนี้เขาครบถ้วนหมดเลยกลับกันในฝั่งชาวนาไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ ต่างคนต่างทำ
อืม
ทำแบบเดิมๆ
ครับ
ทำด้วยเครื่องมือเครื่องจักรเก่าๆหรือไม่ก็ใช้แรงงานคนเป็นหลัก
อืม ครับ
น้ำท่าก็ไม่พอใช้ปุ๋ยเคมีกันแบบเต็มที่ทุกอย่างเนี่ยพอที่เรามองแล้วก็ต่างคนต่างทำนี่คือสิ่งที่เรามองว่าน่าจะแก้ปัญหาตัวนี้ก่อน
อืม ครับ
คำว่าแก้ปัญหาคือเราก็มองว่าถ้าสามารถดึงให้ชาวนามารวมกลุ่มกันได้
อืม
น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหา
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นภารกิจของกลุ่มด้วยไหมครับที่ว่าไปทำให้ชาวนารวมกลุ่มเนี่ย
ครับคือจริงๆเป็นนโยบายของรัฐที่ผ่านทางกรมการข้าวอยู่แล้ว
ครับครับ
มีการรวมกลุ่มแต่เป็นคล้ายๆเป็นต้นแบบแล้วก็ไม่ได้เป็นการรวมกลุ่มแบบทั่วถึงโดยทั่วประเทศ
อืมอืมๆ
นะแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีตอนที่เราเข้าไปศึกษาเนี่
ครับ
ครับ
ยก็มีการกำหนดโจทย์ว่า
ครับ
หนึ่งเราไปดูกลุ่มที่ประสบความสำเร็จแล้ว
อืมๆๆ
กับสองเราก็ไปดูกลุ่มที่เพิ่งเริ่มจะรวม
อืม
อ๋อให้เกิดความเปรียบเทียบ
เพื่อเปรียบเทียบ
ต้องครับครับ
อืมๆ
แล้วเราก็เห็นความแตกต่างจริงๆนะแต่
อ๋อครับ
ครับ
ทีนี้กลุ่มที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยควรจะเป็นต้นแบบที่ควรจะนำไปขยายให้เกิดกลุ่มแบบนี้แต่การจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย
ครับๆอืมๆครับ
มันก็ไม่ง่ายเพราะมันมีรากฐานของปัญหาเดิมๆอยู่
อืมๆอ๋อ
ครับ
ครับ
นะ
จังหวัดไหนครับที่ไปลงกันเนี่ย
ครับเราไปทั้งหมด3กลุ่ม
ครับ
3 กลุ่ม
3 กลุ่ม2จังหวัดครับผม
อ๋อ3กลุ่ม2 จังหวัด
ถูกต้องครับอย่างที่คุณนุเรียนนะครับว่าเราคัดเลือกกลุ่มแรกก่อนว่ากลุ่มที่น่าจะเป็นต้นแบบ
ครับ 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 สำเร็จ ครับ
เป็นกลุ่มที่มีการรวมกลุ่มเข้มแข็ง
อ๋อครับ
มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาบริหารจัดการแล้วก็เรื่องการบริหารจัดการต้นน้ำปลายน้ำทำได้ดี
ครับครับครับ ครับ อืม อืมๆ
กลุ่ม2กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยเราจะไปที่ กลุ่ม
ครับ
ช้างใหญ่ จังหวัดอยุธยาครับผม
อ๋อ เมื่อกี้ ก่อนที่จะไปกลุ่ม2เนี่ยหมายความว่ากลุ่มหนึ่งเนี่ยโมเดลของกลุ่มหนึ่งเนี่ยต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนี่ครบเลยใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อครับครับ แล้วกลุ่ม 2เป็นไงครับ
กลุ่มขออนุญาตย้อนกลับไปกลุ่มแรกเรามองว่าเราน่าจะมี2กลุ่ม
ครับ
เพื่อเอามาดูว่ากลุ่มไหนแข็งแรงเรื่องอะไรแล้วก็กลับไปอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มขานุโมเดลจริงๆขานุโมเดลท่านนายกรัฐมนตรีก็เคยไปเยี่ยมชมแล้วก็มองว่าน่าจะเป็นต้นแบบ
อืมๆ อืมๆ ครับ
การรวมกลุ่มชาวนาที่ดีที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ
นะครับ
ครับ
หลังจากที่เราไปเข้าไปพื้นที่แล้วก็เข้าไป
ครับ
ศึกษาข้อมูลแล้วก็เก็บ
ครับ
ข้อมูลการสัมภาษณ์ต่างๆเราก็จะถ่ายทอดในสิ่งที่ทางสองกลุ่มที่เราไปพบเนี่ยประสบการณ์กลับมาที่อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่
อืมๆ ครับ ครับ
ตำบลหัวเวียง
ครับ
ในจังหวัดอยุธยาเช่นกัน
อ๋ออยุธยาแล้วก็ขานุขานุนี่จังหวัดอะไร
กำแพงเพชรครับผมถูกต้องครับ
อ๋อกำแพงเพชรอ๋อครับครับเท่ากับวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราไปเจอเนี่ยเราก็ได้โมเดลมา
ครับผม
แล้วโมเดลนี้ พูดง่ายโมเดลนี้เนี่ยจะมีครบองค์ประกอบทั้งต้นทาง กลางน้ำต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครบถ้วนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วกลุ่มที่ไม่แข็งแรงเนี่ยปัญหาของกลุ่มที่ไม่แข็งแรงเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างครับ
โอ้มีเยอะเลยครับ
แล้วกระบวนการต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
มี
ก็มีไม่ครบใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับพร่องไปหลายส่วนมากครับ
แล้ว ครับครับแล้ว หมายว่าเราไปสร้างความแข็งแรงให้กลุ่มที่เป็นตัวอย่างครบอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วในการลงไปกิจกรรมกลุ่มที่ไม่สมบูรณ์เราจะทำยังไง
อ๋อครับผม
เราไปยกระดับเขาด้วยป่ะ
ครับ คือเราก็ นำความสำเร็จนะนำวิชาการที่เป็นความสำเร็จแล้วเนี่ยของทางกลุ่มที่สำเร็จเนี่ยมาถ่ายทอดให้
ครับครับ ครับ
นะ
ครับ
ก็ในช่วงเวลาที่ศึกษาเนี่ยเราจะทำได้ประมาณนี้แต่
ช่างใช้เวลากี่เดือนเนี่ย
ช่วงที่เรียนก็เรียนจริงๆ8เดือน
ประมาณ
8-9 เดือน
ครับครับ
แต่ช่วงที่ลงพื้นที่เนี่ยก็ประมาณสัก 5-6 เดือน
5-6 เดือนอืมอืม
นะ ซึ่งเราถ่ายทอดนี่ไม่ได้หมายถึงว่าเขารับรู้แล้วเขาจะไปทำสำเร็จได้นะ
อืมอืมอืม
เราเพียงแต่นำตัวอย่าง
ครับ
ที่เราไปดูแล้วสำเร็จ
อืมอืม
ทีนี้ต้องเข้าไปศึกษาข้อมูล
ครับครับ
ที่กรมการข้าวซึ่งเขาทำต่อเนื่องมาหลายปี
อ๋อ
มาชี้ให้เห็นด้วยว่า
อืมอืม
พอเกิดการเรียนรู้แล้วสามารถที่จะทำให้สำเร็จได้
ครับ อืมอืม
นะ กลุ่มที่ยังไม่สำเร็จเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน
ครับ
กับกลุ่มชาวนาทั่วประเทศ นะ
อืม
โดยทั่วไปอย่างที่พี่ตรงพูดก็คือ
ใช่ครับ
ชาวนาเขาไม่ได้รวมกลุ่ม
ไม่ได้รวมกลุ่ม
ต่างคนต่างทำ
อืม
พอเริ่มรวมกลุ่มใหม่ๆเนี่ยความสำเร็จก็ยังไม่เกิดแต่จะเกิดบางส่วนเนี่
อืม เอาบางส่วน
ยจะเริ่มเกิดแล้วนะครับ
ครับครับ
เช่นการถ่ายทอดความรู้ในทางวิชาการ
อืมอืมอืม
นะการศึกษาเรื่องดินเรื่องน้ำ
ครับ อืมอืม
เริ่มจะเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนบางอย่าง
ครับ ครับ
แต่ในส่วนของเทคโนโลยีเนี่ยก็อาจจะยังเริ่มไม่ได้
อืม
แล้วการรวมกลุ่มก็ทำให้เกิดการต่อรองในเรื่องการลดต้นทุน
อืมอืมอืม
เพราะเป้าหมายใหญ่เนี่ยคือต้องลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้
อืมอืม ครับ
แล้วรายได้ก็จะเพิ่มขึ้น
ครับครับ
อันนี้จะมีตัวอย่างในเชิงตัวเลขของ 2-3 กลุ่มที่เราไปศึกษาด้วย
ครับ ครับครับ
นะครับ
ครับ
เมื่อกี้โจทย์เรื่องของการผลิตข้าวอย่างยั่งยืนเนี่ย
ครับ
หมายความว่าทางกลุ่มลงไปศึกษาการผลิตหมายว่าการผลิตหมายผลิตต้นทางคือการปลูกอย่างเดียวหรือว่าไปถึงเรื่องของการแปรรูปด้วย
อ๋อ จริงๆขออนุญาตยกตัวอย่างของขานุโมเดลนะครับ
ครับ
ขานุโมเดลเนี่ยเป็นคือขออนุญาต อธิบายภาพกว้างๆของชาวนาไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ
ครับ อาเนี่ย
ใช้ ใช้เทคโนโลยีเก่าๆการทำนาแบบเก่าๆปลูกตามความเคยชินพันธุ์ข้าวก็บางทีถูกบังคับให้ซื้อพันธุ์ข้าวนั้นแต่ขานุโมเดลนี่เหมือนกับ
ครับ ครับครับ ครับ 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 ครับ
ดำเป็นขาวครับผม
เอาดำเป็นขาว
ถูกต้องครับคำว่าต้นน้ำของเขาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ว่ามีคนหนุ่มสาวที่มองเห็นโอกาส
อืมๆ อาๆ ครับครับ
ว่าทำนาแล้วรวยได้ เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้เยอะ
อืมๆๆครับอืม
แล้วก็ข้อสำคัญคือมีผู้นำเข้มแข็งมีวิสัยทัศน์
ครับ ครับ
เขาก็จะเริ่มต้นจากการมองว่า จะขายอะไรให้ได้ราคาดีก็ต้องเริ่มต้นจาก
ครับ
คัดเลือกพันธุ์ข้าว
อืมๆ
ที่ตลาดต้องการ
อืม
เขาก็จะเน้นว่าถ้าขายข้าวได้ราคาดี
ๆหมายว่านับหนึ่งที่ตลาดแทนที่นับหนึ่งจากการผลิต
ถูกต้องครับ
เพื่อตอบโจทย์ของการตลาดอ๋อครับ
ถูกต้องครับซึ่งเป็นแนวคิดเดียวกันกับชาวนาต่างประเทศที่ร่ำรวย <laughs> อันนี้ขออนุญาตเสริมนะครับ
<laughs>
ซึ่งแนวคิดเนี่ยผมมองว่าเป็นแนวคิดที่ผมว่าเราควรจะถ่ายทอดไปชาวนาไทยทั่วประเทศ
ครับครับ ครับ
เขาก็จะเริ่มต้นตรงนี้ก่อนว่าเขาจะปลูกข้าว เขาจะเน้นว่าราคาดีก็แปลว่าข้าวที่
ครับ
ผู้บริโภคซื้อในราคาสูง
อืม
ควรจะเป็นข้าวประเภทที่ ลดเรื่องปุ๋ยเคมีสารเคมี
ครับ
ควรจะเป็นข้าวประเภทที่
อืม
ขายได้ราคาแพงเขาจะตั้งต้นตรงนี้ครับผม
อืม อืม เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของคนหนุ่มสาวเนี่ยอยากจากที่ลงไปพื้นที่3กลุ่มเนี่ยความเป็น
ครับ
generation ของรุ่นเนี่ยมองเห็นเป็นปัจจัยของปัญหาไหม ว่าวันนี้เนี่ยปัญหาของชาวนาคือเราพูดง่ายว่าเริ่มมา ไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วพัฒนามาแต่วันนี้เนี่ยพื้นที่3ที่เนี่ยความเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเริ่มเห็นในกลุ่ม3กลุ่มนี้บ้างไหมครับ
คือกลุ่มโดยทั่วไปเลยนะ
ครับ
อย่างน้อย2กลุ่มเนี่ยก็ยังไม่เข้าโมเดลของขานุ ก็คือคนรุ่นใหม่เนี่ยยังมองไม่เห็นอนาคตของการทำนา
อ๋ออืมๆ
เพราะว่าทำนาโดยทั่วไปก็จะขาดทุนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็สะสมหนี้สินอยู่
ครับ
แล้วหนี้ก็ยังมองไม่เห็นว่าจะใช้ยังไงนะจริงๆนโยบายรัฐบางส่วนเนี่ย
อืมๆ
ก็ได้เปิดโอกาส
ครับ
ให้อยู่แล้วแต่ว่าการที่ไม่ได้รวมกลุ่มเนี่ยทำให้ไม่รู้
อืมๆ
ไม่ได้ศึกษาแล้วก็ขาดผู้นำ
ครับ
ที่ดี
ครับอืม
ก็เลยไม่ได้ไปใช้โอกาสพวกนี้
ครับครับ
แล้วโอกาสที่มีก็จริงแต่ความทั่วถึงเนี่ยก็คงจะยังไม่ได้
ครับ
ทีนี้คนที่ไม่ตั้งใจจริงเนี่ยก็จะมองไม่เห็นว่าอนาคตที่จะลงไปประกอบอาชีพแบบนี้ มันจะมีได้เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ก็จะเกือบไม่มี
ครับ ครับครับ
นะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้คือโลกตอนนี้ก้าวสู่การก้าวของเทคโนโลยีเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลต่างๆมันง่ายขึ้นวันนี้เนี่ยจาก3กลุ่มที่ลงไปถึงเนี่ย ชาวนาเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้บ้างไหมการหาข้อมูลทาง
อ๋อ
Google การเอาไปเพื่อที่จะนำข้อมูลไปเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขเรื่องของกระบวนการผลิตตรงนี้เนี่ยเราเข้าไปสัมผัสเราเจอภาพเหล่านี้บ้างไหมครับเนี่ย
เห็นครับเห็นปัญหาก่อนนะครับ
<laughs>
<laughs> คำว่าปัญหาก็คือแม้แต่เครื่องจักรง่ายๆเครื่องจักรทันสมัยที่ทางภาครัฐให้งบประมาณมาจัดซื้อจัดจ้างในกลุ่มนะครับก็ยังมีปัญหาว่าไม่มีคนขับ
ครับๆอือๆๆ
คนใช้เครื่องขับไม่เป็น
อืมๆ
เนื่องจากว่าตอนใช้เครื่องขับเนี่ยอาจจะต้องใช้แรงงานหนุ่มสาวหน่อยไม่ใช่ผู้สูงวัยที่จะไปนั่งขับ
อืม ครับครับ
อันนี้ก็เห็นชัดๆเลยว่า
ครับ
เรื่องของอายุมีปัจจัย
อืมๆ
ย้อนกลับไปผมย้อนกลับไปขานุโมเดลอีกรอบหนึ่งขานุโมเดลไม่มีปัญหาเลยครับเพราะว่า
ครับ อืม
มีผสมผสานทั้งผู้สูงอายุแล้วก็คนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการเรียนรู้ที่เร็วแล้วก็รับเอาความเจริญก้าวหน้าเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาแล้วก็นำมาใช้จริงอันนี้จะไม่มีปัญหาในกลุ่มนี้ครับ
คนรุ่นใหม่อืมๆครับ อืมๆ แสดงว่าเป็นความปกติของคนรุ่นใหม่แต่เป็นการจะต้องพยายามเรียนรู้ของคนรุ่นเก่า
ครับ
มันเลยเป็น gap ปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นโอ้โฮ
ถูกต้องครับซึ่งถ้าให้ผมเรียนให้ทราบก็คงต้องมองว่า เราคงเข้าไปช่วยคนรุ่นเก่าระดับหนึ่งแต่ความหมายคือเราต้องพยายามเติมคนรุ่นใหม่เข้ามาอยู่ใน
ครับ
การทำนาของเราครับ
ครับ ไม่ทราบว่าพอโครงการเสร็จแล้วแน่นอนว่าเราได้โมเดลที่ดีแล้วเนี่ย
ครับ ครับผม
หลักสูตรยังไงก็ต้องเรียนจบ มันมีคนกระบวนการส่งมอบกระบวนการติดตามอะไรหลังจากนี้ไหมครับ
ครับ ตรงนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งฮะเพราะถ้า
ครับ
ไปดูเรื่องการศึกษาเพื่อแก้ปัญหาชาวนา
ครับ
ผมคิดว่าเอกสารเนี่ยน่าจะเป็นรถ10 ล้อเหมือนกัน
เป็นรถ10 ล้อ
นะมันมีอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
เราเหมือนเป็นโอกาสหนึ่ง
อืม
ซึ่งเข้าไปทำไปศึกษากลุ่มที่สำเร็จและกลุ่มที่ยังไม่สำเร็จ
ครับ ครับ
แล้วเอามาเสริมเอามาประกอบแล้วก็ถือว่าคนที่ไปทำตรงนี้
อืม
ก็มีอาวุโสกันระดับหนึ่งเป็นผู้ใหญ่กันอยู่
ครับ
นะก็ ไปยืนยัน ปัญหาและยืนยันทางออกให้ได้
อืมๆ
ว่ามันมีปัญหาจริงแล้วมันก็มีทางออก นะเป็นการเริ่มต้นอย่างยกตัวอย่าง ที่พี่ตงพูด
ครับ
วันนี้ ถ้าคนรุ่นใหม่กับเทคโนโลยีเข้าไปพร้อมกันเนี่ย
อาๆ ครับ
มันก็จะช่วยลดต้นทุนการผลิตได้
อันเนี้ยเห็นชัดเลยนะ
นะ
ครับ
อย่างกรณีกลุ่มหัวเวียงซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายที่เราเข้าไปศึกษาเพื่อเปรียบเทียบเนี่ย
ครับ ครับ
เขามีโดรนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐไป
อ๋อเป็น smart farm ไปเลย
นะ มีรถที่ช่วยปลูกข้าว
ครับครับ
มีโดรนที่ตรวจสภาพดินสภาพน้ำได้ไง
อืมๆๆๆ
นะแต่ไม่มีคนขับ นะเพราะฉะนั้นผู้นำที่นั่นเนี่ยก็จะไปโน้มน้าว เริ่มจากลูกตัวเองก่อน
อืมๆ
ซึ่งเขาจะทำอาชีพอื่นอยู่
ครับครับ
นะว่าถ้าคุณเข้ามาศึกษาตรงนี้คุณจะขับโดรนได้
อืม
แล้วก็มาช่วยในกลุ่มทั้งหมดที่รวมกันอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
นะแต่ก็ต้อง ก็จะมาศึกษาแต่รายได้ที่จะทำให้เขาไปทดแทนในการที่เขาต้องเลิกอาชีพอื่นเพื่อมาช่วยขับโดรนเนี่ย
อืม ครับ
บินโดรนเพื่อจะช่วยรุ่นพ่อแม่ซึ่งกำลังทำไร่ทำนาอยู่เนี่ย
อืมๆ
มันยังไม่คุ้มมันต้องมี ทางภาครัฐหรือส่วนกลางเนี่ย
ต้องมีอะไรจูงใจมากกว่านี้ใช่ไหม
อาจจะเพิ่มแรงจูงใจหรือ
อาครับ
เพิ่มพื้นที่ที่จะให้เขาทำงานได้ต่อเนื่องเพราะถ้าเขาสละงานอื่นมาเนี่ยเขาทำงานไปยังไม่ต่อเนื่องเนี่ย
ครับ อืม
มันหมดพื้นที่ที่จะดูแลแล้วเพราะการรวมกลุ่มเนี่ยอาจจะยังไม่ใหญ่พอ
อืม
หรืออาจจะต้องคิดว่าเอา2กลุ่ม3กลุ่มเนี่ย
ครับ
ไปรวมกันอีก
อืมถูกต้อง
นะ หรือถ้าไปจ้างเป็นครั้งคราวเนี่ยมันจะต้องมีส่วนกลางที่นอกเหนือจากกลุ่มเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ต้องคอยเชื่อมว่าเราจ้างใครที่เสร็จจากทางโน้นแล้วมาทางกลุ่มนี้อย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้โดรนก็ยังนั่งมองกันอยู่นะ เห็นโดรนแล้วก็
<laughs>
มันมีมูลค่าอยู่แต่จะเอามาใช้มันยังไงดี
ไม่รู้ how to นั่นนี่ถ้าที่พูดเนี่ยแสดงว่า
ครับ
บทบาทของผู้นำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญแสดงว่าเรายังมีจุดอ่อนเรื่องของบทบาทผู้นำใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ
อืม
จริงๆกลุ่มที่เข้มแข็งเนี่ยที่เราเห็นประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ ครับ
เริ่มต้นจากผู้นำเลยครับผู้นำที่เข้มแข็งแล้วก็มีวิสัยทัศน์แล้วก็อีกประการสำคัญคือ
อื ม เป็นปัจจัยหลักเลยอืม ครับ ครับ
อุทิศตนครับผม
อืม
อุทิศตน
อีกประเด็นที่อยากจะถามเมื่อกี้มาพูดถึงผู้นำแล้วทัศนคติของวิชาชีพเกษตรกร
ครับ ครับ
ที่เราไปสัมผัสเขามองมีทัศนะในการมองวิชาชีพเขายังไงเรา หรือว่าเขามองเห็นว่ามันทำไปไม่เพราะไม่มีอะไรทำหรือว่าทำไปเพราะเห็นภาพว่า มันน่าจะยกระดับอย่างโมเดลของคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวใช่ไหมท่านดึงเข้ามาแสดงว่าทัศนะเขาต้องเปลี่ยน
ครับ
ครับ
ในเชิงที่เห็นว่ามันเป็นแหล่งสร้างรายได้
ก็จากที่เราไปสัมภาษณ์มานะครับ
ครับครับครับ
ก็พบว่า มีหลายๆท่านนะครับที่เดิมเนี่ยไม่เห็นความสำคัญของการรวมกลุ่มแต่พอที
อืม ครับครับ
เห็นข้างบ้านเข้าไปรวมกลุ่มแล้วก็ได้อะไรมาจากการรวมกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม อืม
การแก้ปัญหาดินการได้เม็ดพันธุ์ข้าวที่ถูกแล้วก็ที่ปลูกแล้ว
ครับ ครับ อืม
ป้องกันแมลงหรือการรับการสนับสนุนทางเงินวงเงินจากธกส
ครับ ครับ
ดอกเบี้ยล้านละ100 บาท
ครับครับ
อย่างนี้เป็นต้น
อืมอืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย เขาก็จะเห็นประโยชน์เองว่า
ครับ
ถ้าเขาไม่รวมกลุ่มเนี่ยเขาจะขาดอะไรไปบ้างแล้วก็ถ้าเขารวมกลุ่มเนี่ยเขาจะได้ผลประโยชน์อะไรตรงนี้จะเป็นแรงจูงใจให้กลับไปรวมกลุ่ม
ครับครับ ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเรื่องของผู้นำที่ต้องพยายาม
อืม อืม
ให้ information ให้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็ไปโน้มน้าว
ครับ อืม
กลุ่ม
ครับ
แต่ถ้ากลับกันอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผมมองว่าอย่างนักศึกษาปัจจุบันเนี่ยเราจบใหม่เนี่ย
อืม
เราก็ไม่อยากจะทำงานหนักๆใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะทำงานหนักๆเราก็ใช้ขานุโมเดลที่ว่าเขาใช้เครื่องมือทันสมัยเครื่องจักรทันสมัยที่
ครับ ครับ
ลดการใช้แรง
ครับ
แล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีต้นทุนต่ำ
ครับ
แล้วก็ขายตรงด้วยนะครับอันนี้คือไม่ใช่
ครับ อืมอืม
ส่งไปโรงสีแล้วก็จบที่โรงสีเขามีโมเดลอย่างที่ผมเรียนไปว่าต้นน้ำถึงปลายน้ำก็คือเขาจะปลูกข้าวยั่งยืนเขาจะเน้นเรื่องของการลดการเผา
ครับ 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 ครับ
แล้วก็มองไปถึงการสร้าง branding
ครับ
แล้วก็ส่งขายตรงไปถึง top market แล้วก็ตลาดจริงใจ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้โมเดลเนี่ยผมมองว่าคนรุ่นใหม่จะเข้ามาทำครับ
อืม และสิ่งที่เห็นแน่นอนว่าปัญหาในอดีตเนี่ย
ครับ
เรามีแต่ผู้ผลิตแต่ไม่รู้การตลาดเนี่ย
ครับผม
สามกลุ่มที่เข้าไปเนี่ยเรา ไปเติมเต็มในมุมมองการตลาดเพื่อที่จะไปสู่การผลิตเรามีเติมเต็มพวกนี้ไหมหรือว่าเขามีอยู่แล้วเขาขาดอยู่แล้วสามกลุ่มมันมีภาพลักษณะเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆมันต้องค่อยๆทีละ step ครับผมขออนุญาตว่าเนื่องจากว่าอย่างที่เรียนมาตั้งแต่ต้นว่าปัญหาของชาวนามันเยอะมาก
ครับ ครับ อืม อืมๆ
เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะจับไปทุกปัญหาเนี่ยเราคงทำไม่ได้พร้อมกันแต่ว่าเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการสร้างแบรนด์จริงๆก็มีไอเดียหนึ่งที่เคยแชร์กันในกลุ่มนะครับว่า
ครับ อืมๆครับ ครับ
เรามีลูกหลานชาวนานะครับทำไมไม่ผลิตข้าวด้วยยี่ห้อตัวเองแล้วก็ไปโพสต์เฟซบุ๊กขายซึ่งผมก็เห็นว่าหลายๆรายเนี่ยขายได้ดีนะครับแม้ว่าจะเป็นการขายในครัวเรือนนะครับแต่ว่าไอ้การขายลักษณะนี้จากขายได้100ก็กลายเป็น150
ครับ อา ครับครับ ครับ อืมๆ ครับ
บาทอย่างเงี้ยผมก็มองว่าเป็นอีกโมเดลหนึ่งครับ
อืมๆเพิ่มมูลค่าไม่ต้องผ่านคนกลางอะไรต่างๆวิถีมันก็ต้องไปอย่างนั้น
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
โอ้เสียดายกำลังคุยสนุกท่านผู้ชมครับก็เป็นเรื่องสาระที่น่าสนใจเรื่องของการยกระดับในเรื่องของ การผลิตของชาวนานะครับ เนื่องจากบ้านราชปรารภเนี่ยไปจับโจทย์ใหญ่เกินไป
ครับ
<laughs> ซึ่งปัญหาเยอะแยะมากต่างๆแต่ว่าก็ได้โมเดล
ครับ
ได้ตกผลึก แล้วก็ได้โมเดลที่ดีแต่เสียดายนะครับว่ากำลังคุยสิ่งที่ดีที่สนุกแล้วไปแก้ปัญหาวิถีของชาวนาเนี่ยเวลาหมดก็อยากจะให้
ครับ ครับผม
ครับ
แต่ท่านฝากถึงท่านผู้ชมท่านละ1 นาทีเชิญเลยครับ
ครับก็จากตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากการรวมกลุ่มก่อน เนื่องจากว่าชาวนาเกษตรกรบ้านเราเนี่ยไม่ได้ทำแบบอุตสาหกรรมเหมือนที่เราเห็นภาพความสำเร็จในต่างประเทศนะก็ต่างคนต่างทำก็มีกันคนละเล็กละน้อยนะ5 ไร่10 ไร่แล้วแต่เนี่ยแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่ยังต้องเช่ากันอยู่เนี่ยไม่มีที่นาเป็นของตัวเองเนี่ยก็เยอะเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นที่ดีคือเริ่มจากการรวมกลุ่มก่อน พอรวมกลุ่มเนี่ยสิ่งดีๆต่างๆเนี่ยก็จะหลั่งไหลเข้ามาแต่ปัญหาเนี่ยก็ต้องทยอยแก้แต่ถ้าไม่รวมกลุ่มเนี่ยปัญหาจะยิ่งแก้ยากเข้าไปใหญ่ ก็ถ้าพี่น้องเกษตรกรดูอยู่เนี่ยก็ให้เริ่มจากการรวมกลุ่มก่อนนะครับ
ครับเชิญคุณสมชายเลยครับ
ครับ ครับ สำหรับผมนี่ขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่นะครับ มีคำกล่าวจากทางคุณบิลเกตนะครับเจ้าพ่อ Microsoft เขาบอกว่าเขาไม่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แต่เขาลงทุนใน อุตสาหกรรมการเกษตรซึ่งตอบผลตอบแทนดีกว่าการลงทุนในภาค หลักทรัพย์นะครับ
ครับ
ผมก็เลยมองว่าถ้าในระดับ โลกขนาดนี้เขามองเห็นอนาคตของการทำนาหรือว่าการเกษตรก็แปลว่าคนรุ่นใหม่ควรจะ ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะสามารถ ทำรายได้ที่มีความมั่นคงแล้วก็มีรายได้ที่ มากในอนาคตจากมุมมองของบิลเกตครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็เรื่องของ SDG เรื่องของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนจะเห็นว่าเรื่องของอาชีพหลักของคนไทยในแต่อดีตในเรื่องของการปลูกข้าวแน่นอนว่า ถ้าจะปลูกข้าวแล้วก็สามารถยกรายได้ได้ ยั่งยืนก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็โจทย์นี้ก็เป็นเรื่องของ กลุ่มบ้านราชปรารภซึ่งได้เข้าไปแล้วก็ไปศึกษาแล้วก็ไปนำเสนอโมเดลที่จะไปสู่การ เป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากครับที่มาให้ช่องทางหรือว่าโมเดลดีๆแก่ท่านผู้ชมครับขอขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณทางรายการเช่น
ครับ
ขอบพระคุณครับ
เดียวกันครับ
ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
บางอย่างอาจมองไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้ เหมือนน้ำดื่มสิงห์ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงมั่นใจว่านี่แหละคือความสดชื่นที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์